อบคำถามให้กับลูกค้าหลายๆ คนที่ถามเข้ามานะคะ ว่าติดตามแม่ค้าได้ที่ช่องทางอะไรนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ ติดตามได้ที่เพจนะคะของแม่ค้าเองนะคะ ชื่อว่าเพจหนูน้อยเครื่องสำอางขายปลีกและส่งนะคะ ลูกค้าจ๋าคนไหนสนใจนะคะ อยากมีผิวหน้าขาวใสนะคะ หน้าเด้งหน้าฉ่ำหน้าวาวเหมือนแม่ค้านะคะ สวยทุกวันนะคะ แม่ค้า ฝากเลยนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ กับสบู่หน้าเงานะคะ ตอนนี้แม่ค้าจัดโปรโมชั่นนะคะ ชุดพิเศษนะคะ กับครีมกันแดดมาร์คอัพนะคะ ตอนนี้มาแรงมากนะคะ ลูกค้าสั่งออเดอร์เซตคู่กันนะคะ คือสุดคุ้มมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเมื่อก่อนเซตนี้แม่ค้าขายอยู่นะคะ 450 บาทนะคะ เซตนี้ตอนนี้เหลือแค่ 390 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า ลองไปใช้ดูนะคะ รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะส่วนสบู่หน้าเงานะคะ 1 ก้อนสามารถใช้ได้นาน 1-2 เดือนนะคะ ลูกค้าจ๋า ที่สำคัญนะคะกลิ่นหอม